สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องแพรวก็จะมาเล่น ขายของนะ เลย เดี๋ยวมีน้องแพรวจะมาบอก กันก่อนเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่จะ เล่นในวันนี้ก็คือ วันนี้ก็จะเป็นถ้วยวุ้นนะคะ ซึ่งที่กินแล้ว แล้วก็เป็นช้อนนะคะ คือ นี่เลยค่ะ แล้วก็เป็นดินที่ห่อนแล้วนะคะร่อนแล้วจึ๊บ นี่เลยอันนั้นไงมาแล้ว สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดี สวัสดีก่อน
สวัสดี
ให้เห็นก่อน
สวัสดีครับ
นี่เลยนะคะ จึ๊บ
พี่ไม่มีใส่น้ำอ่ะ
แล้วก็เป็นน้ำนะคะ นี่เป็นน้ำ
เอาพี่ไม่มีที่น้ำผมใช่ด้วยเหรอ
อันนี้จะเป็นเป็นไม้นะคะไม้ไอติม
อุ้ยพี่ทำไมไม่
อันนี้ก็คือเป็นที่ผสมนะคะ
พี่ เลย
อะไรหรอ
ทำไมไม่มีน้ำให้ผมเลยพี่
ไปตักเอาสิครับ นี่เลยเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะเป็นช้อนใช้ช้อนอันนี้ตักนะคะ สัก5ช้อนนะคะ5ช้อนจึ๊บ ตักเลย จึ๊บ นี่เลย ใกล้ๆจะได้เห็น มันไม่ค่อยเห็นนะคะ วันนี้จะทำเป็นขนม3 4 5แล้วใส่น้ำสัก4ช้อนนะ3ช้อนก่อน จึ๊บ เปิดน้ำออกค่ะ แล้วก็ตักเลย ใส่น้ำสัก 4-5 ช้อนแหละ5ช้อนนะ3ก็6ช้อน4ขอโทษค่ะ5 6 8ขยับเลย ฝนตกถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ มาคนกัน จึ๊บ นี่เลยก็ใส่ดินอีกสัก1ช้อน จึ๊บ นี่ค่ะคนไปสักพักหนึ่ง โอ้เริ่มแรงแล้วครับแรงแล้วค่ะ วันนี้ก็จะกินหมากัน หมูกระทะ
เราไม่มีที่ได้ เราได้แค่นี้ เนี่ย เราได้เยอะ เราก็เลยเอาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวค่อยไปตาก เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใช้ด้วยพี่ก็ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
นี่เลยหลังจากที่เราคนเสร็จแล้วนะคะเอา
นี่ครับผมจะหั่นหนอนก่อนนะครับ
จากที่คนเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไม้วางไว้ก่อนเอาช้อนเนี่ยนะคะไม่เตรียมวุ้นก่อน เตรียมถ้วยวุ้นก่อนนะคะนี่คือเอามา1อันนะคะ ซื้อตักอันนี้ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวแตะเอาช้อนแตะน้ำก่อนแล้วก็ลูบๆอย่างนี้นะคะ ฝนอาจจะตกอาจจะมีเสียงรบกวนแล้วก็ตักใส่นะคะ ซึ่งผู้หาถือไว้ให้หน่อย
นะ
ถืออันนี้ไว้ให้หน่อยถือออกมาใส่ จึ๊บไม่ต้องถือ
มัน
อาจจะไม่เห็น
ผมไม่เห็นกล้องพี่เอามาทางผมหน่อย
น้องบอกว่าน้องไม่ให้เห็นกล้องอ๋อแป๊บนึงนะคะจึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีรอบสองนะไม่เป็นไรน้องยังเล็กมาก แล้วก็ตัก
ผมจะ
จะตัก
หั่นเนื้อสเต็กนะครับนี่ครับผมพูดผิด
ใส่หมดเลยนะคะ
หมูครับ นี่เนื้อสเต็กหมูครับ
มันจะไม่ได้ถึงครึ่งหรอกมั้งแล้วก็คือเราก็จะทำแบบนี้นะ แต่ว่าเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
นี่เลย ผมก็ใช้ช้อนตักนะ
จึ๊บ นี่เลยนะคะอาจจะได้ประมาณนี้เลยนะ ลุกไปไหนแล้วเนี่ย
แนวใส่สองอันเองไม่ครบหรอกดินตั้งเยอะ อันนี้ก็เป็นแนวใส่อันนี้อย่าบ้าแล้ว ไม่มีเลย จะทำยังไงอะ
อะไรเหรอครับ
อันนี้ไอ้ครับผมมีแค่3อันเอง
โอ้พี่ก็มีแค่3อันเอง
อ๋อ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตักใส่เลย
คือหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะคะ อ่ะ เราโรยอ่ะมันจะได้เกือบถึงครึ่งนะไม่ถึงห่รอก
พี ใส่กี่ช้อน
เราจะ ใส่อีกสัก2ช้อนนะคะ2ช้อน
ผมใส่6ช้อนครับ
เอาดินใส่อีกสัก2ช้อน
เอาแป้งกับวาวานี่
2ช้อนแป้ง ได้เด็กสอน เรา วันนี้จะพูดอีสานทั้งไทยผสมกันนะคะใครที่ฟังไม่ออกก็อย่าด่านะ บอกไว้ก่อนคือน้องแพรว่าโทษได้สองภาษา แต่ไทยมันพูดไม่ค่อยได้หรอกเป็นเด็กอีสาน ใส่ซิปแล้วก็ใส่ให้หมดเลย
นี่เลย ผมก็หยิบชิ้นนี้ออกมานะ หยิบเลยแล้วก็
นี่เราก็เกลี่ยเกลี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ใส่น้ำมันเราดีกว่าเฮ้ยพี่ พูดผิดนะอันนี้น้ำมันอันนี้แป้ง พูดผิดแล้ว
นี่เลยก็จะได้ถึงครึ่งนะคะแล้วก็เอาแป้งนะคะโรย
ใส่น้ำมันเรา ได้พอดี
หน้าแบบนี้เลยจึ๊บๆให้มันทั่วๆ หลังจากมันไม่ทั่วก็โรยให้มันทั่วๆ
นี่เลย ก็กดลงไปก็กดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่แป้งอีกนิดหนึ่งนะครับใส่แป้งฟูครับ นี่ครับแป้งฟูเรา เอ้ย ทำไมแป้งฟูไม่ได้เลย ต้องทำแป้งฟูแล้วละ ขนมแป้งฟูครับ
อย่าพูดดังนะอย่าพูดดังนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะนี่เลยก็จะได้ ขนมนะคะ เล่นแบบว่าเป็นขนมเด็ก อันต่อมาทำเหมือนเดิมค่ะ มา ผสมแป้งใส่สัก อันนี้ใส่สัก6ช้อนนะเอ้ย7ช้อน จะได้ครึ่งพอดี ใส่น้ำสัก6-7ช้อนนะ6-7ช้อน6-7ช้อน
ผมก็จะใส่แป้งรสโอ้ย อันนี้แห้งก่อนครับก็จะใส่หั่นอันนั้นครับ
แล้วก็เอาไม้พายไม้เรียกว่าไม้พายคุณ เอามือออกหน่อยครับบังกล้องมันบังกล้อง
นี่ครับ
สุดยา
ขนมแป้งผมก็เสร็จแล้วนะ รอไว้10 ชั่วโมงเหมือนกัน วางไว้นี่ก็แล้วกัน ลงคลิปพอดีเลย
จึ๊บเอาไม้พายนี่ก็คือก็ใส่ ก็ขยะที่ทำตามก็ง่ายๆเลยนะคะก็แค่มีแค่ดินนะคะแล้วก็น้ำแล้วก็ถ้วยแล้วก็ช้อนผสมถ้วยผสมนะคะแล้วก็ไม้พายแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลย
เราก็ขีด 1 2 3แป้งของเราก็เยอะก่อนพี่นะ
มันยังไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งมันเป็นไรนะคะ จึ๊บเดี๋ยวเกลี่ยเกลี่ยให้มัน
พี่ผมขอน้ำมันราดหน่อยได้ไหมนิดนึง
ผสมสักอันนี้แล้วกัน
เอ๊ะขอน้ำมันราดได้ไหม
ราดอะไรน้ำมันหนูก็ไปตากเอาไง
ตาไม่ตัก ตาไปแล้ว ต้องตักได้เต็มฝานะ
จึ๊บจึ๊บ
ตาไปแล้ว
คือน้องกว่าตามากที่สุดเสร็จแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บ วันนี้น้องแพทจะได้กินหมูกระทะดีใจมากอะไรวะ มาถ่ายคลิปยังมาเล่นยังมาพูดถึงหมูกระทะเฉยเลยโทษด้วยนะคะ รอให้มันแห้งนะคะถ้ามันแห้งแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน เย้ได้2อันแล้วจิมิ อาจิมิ ได้2อันแล้วแบบนึงขอกะด้านก่อนจึ๊บ ค่อยได้เห็นเนาะ ค่อยเห็นมันก็เห็นนิดนึงอะน้องเนาะ มาอัน มาอีก2อันก็รีบๆทำแล้วกันนะ ใส่แป้งอัน เต็มอันนี้ ถ่ายคลิปนานอย่าว่ากันนะ ใส่อันนี้10ช้อนนะคะใส่น้ำประมาณสัก ปึ๊บพอแล้ว มาคน ใส่น้ำอีก
ได้น้ำมันละ
ใส่แป้งอีกช้อนนึง
จะหาน้ำมันได้นะเนี่ย น้ำมันพืชของเรานะ
อึบใส่เลย คือน้องข้างบ้านก็เรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ
น้องแหละ
มา
น้องแหละ
น้องมันเล่นอยู่นะคะ
น้องข้าวหอม
พี่สิเขาเป็นพี่ของเธออีก
พี่ข้าวหอม
จึ๊บ
ไอ้แฝกขึ้น อายุป.2 ที่ขึ้นป.3 อายุป.1 ก็ที่ขึ้นป.2 ไอ้ป .3
ซึมมาผสมอีกเลยจึ๊บ
ขึ้นป .3 ก็ที่ขึ้นป.4
อย่าหยุมเลย ฝนตกคือแบบว่ามันตกไม่หายอ่ะ
ทุกคน ฟังผมก่อนนะผมไม่มีอะไรจะใช้เลยอะ ผมก็คุณแป้งเล่นนะมั้ง ก็จะได้ อ๋อมีวิธีแล้วใช้อะไร ตรงนี้
ซึบเลย
นี่เลยครับ แป้งใส่เอาปะแป้งใส่เอาแป้งใส่ครับ
อึบ จึ๊บ
อันนี้ใส่
เสร็จแล้วนะคะทั้งหมด4อันเนาะ ซึบ ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะคะกริ๊งกริ๊งกริ๊งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่า ถ้าใครกำลังติดตามรับรองได้รับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนเลยน้องแพรวเลยโดยน้องแพรวนะคะ
เฮ้ยน้องพูดด้วยน้องพูดด้วย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเลิฟๆนะคะ